ช่อง สาม สร้างชื่อเกมรักทรยศคว้าสองรางวัลจากเวที ContentAsia Awards สองพันยี่สิบสี่ ละครช่อง สาม สร้างชื่อกระหึ่มอีกครั้ง เกมรักทรยศ เข้าตากรรมการคว้าสองรางวัลยอดเยี่ยมแห่งเอเชียจากเวที ContentAsia Awards สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงไทเป คอร์เนอร์แม็กซ์ สาธารณรัฐจีนไต้หวัน โดยประกาศเป็นเอกฉันท์ให้ได้รับรางวัลละครยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งและเพลงประกอบละครรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเพลงจมก้าวขึ้นสู่ความเป็น The Winner บนเวทีระดับสากล ซึ่งละครเรื่องเกมรักทรยศของช่องสามมีความโดดเด่นทั้งด้านเนื้อหาบทละครฉากต่างๆเพลงละครรวมทั้งพลังความยิ่งใหญ่ทางการแสดงของตัวละครหลักอย่างแอน ทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซียธัญชนกกูดรวมถึงนักแสดงเจ้าบทบาทอีกมากมายที่มาช่วยเสริมให้ละครมีความเข้มข้น จนถูกคัดเลือกขึ้นสู่ตำแหน่ง The Winner ในที่สุดและสำหรับละครเกมรักทรยศ The Betrayal ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศละครยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งจากสาขา Best Asian Drama Series Made for Regional or International Market ผลงานของบริษัทจูนายจำกัดและ รางวัลเพลงประกอบละครรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเพลง จม Alone โอ เอส ที The Betrayal เกมรักทรยศ จากสาขา Best Original Song for an Asian ที วี Series Programme or Movie ร้องโดย ศิลปิน อิมเมจ สุธิตาชนะชัยสุวรรณ คำร้อง หนึ่งณรงค์วิทย์ เตชะธนวัฒน์ ทำนองและ เรียบเรียงโดย ปรเมศเหมือนสนิท ทั้งสองสาขา รางวัลจากเวที ContentAsia Awards สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ถือเป็นรางวัลใหญ่อีกหนึ่งปีที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของช่องสามทุกคน เรื่องราวของชีวิตคู่ที่สุขสงบและสมบูรณ์แบบในทุกด้านของหมอเจนเจนพิชชา แอน จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชื่อดังในโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดแห่งเกาะภูเก็ตและอาทิน อนันดา สามีรูปหล่อสุดฮอต เจ้าของโรงแรมที่กำลังขาดทุนมีอันต้องสะดุดเมื่อเธอพบเส้นผมปริศนาบนผ้าพันคอของสามีที่เธอ หยิบมาใช้โดยบังเอิญ จุดเริ่มต้นความสั่นคลอนของความเชื่อใจที่เธอมีให้ชีวิตคู่ก็เกิดขึ้น ซึ่งก็ทำให้ลูกชายและลูกสาววัยกำลังน่า